Kingdom Hearts 4 เข้าสู่ขั้นตอนการพัฒนาเต็มรูปแบบมาในเวลาครบรอบ 20 ปีของเกมซีรีส์นี้พอดี เผยให้เห็นกราฟิกใหม่ โลกใหม่ บน trailer 4 นาที 9 วินาที ถ้าใครยังไม่รู้จัก หรือลืมเรื่องราวโลก Final Fantasy บนจักรวาลดิสนีย์ เราจะพามาทำความรู้จักกันใน กี่นาทีวะ ช่างมัน สวัสดีเพื่อนๆกันอีกครั้งด้วยนะครับ พบกับข่าวเกมสั้นมันต้องพูด วันนี้เราจะมาในข่าวเกมของ Kingdom Hearts 4 ที่เพิ่งปล่อยตัวอย่างใหม่ความยาว 4 นาทีกว่าๆออกมาให้ชาวโลกได้หายคิดถึง พร้อมกับบอกว่าตอนนี้เกมกำลังพัฒนาอยู่ ก็ทำให้แฟนๆเกม Kingdom Hearts ได้รู้สึกใจชื้นไปตามๆกัน แต่ในทางผู้พัฒนาก็ยังไม่ได้ให้รายละเอียดลงไปมากกว่านี้ ว่าเกมภาคนี้จะลงให้กับเครื่องเกมเครื่องอะไรบ้าง แต่เพื่อนๆน่าจะเดากันได้อยู่แล้ว จากประวัติที่เคยลงให้กับแพลตฟอร์มไหน มันก็คงไม่เปลี่ยนไปไหนหรอกครับ ตัวเกมภาค 4 นี้พัฒนาบน Unreal Engine 4 แต่ก็ได้ข่าวว่าจะย้ายไปพัฒนาต่อบน Unreal Engine 5 หลังจากที่ Unreal 5 ได้ประกาศเปิดให้ผู้ใช้งานทั่วไปที่ต้องการศึกษาหรือสร้างเกมได้นำซอฟต์แวร์ไปใช้ได้ ตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา หรือว่าช่วงต้นเดือนเมษาปี 65 ที่ผ่านมานั่นเอง ถ้าคนที่เคยเล่นก็จะรู้ว่าเนื้อเรื่องมันยอดเยี่ยมแค่ไหน จากเกมซีรีส์นี้มามากกว่า 8 ภาค พลังแห่งมิตรภาพ การทรยศหักหลัง ความรัก การเดินทาง การเติบโต และอีกหลากหลายอารมณ์ แล้วจะป้ายยายังไงให้ไม่สปอยเนื้อเรื่อง ก็คงจะเป็นจุดขายจุดใหญ่ จุดเด่นจุดหนึ่งเลยสำหรับเกมเกมนี้ และเกมส่วนใหญ่ทำได้ยากมากๆทีเดียว นั่นก็คือการ cross จักรวาลกัน อย่างในเกมนี้เป็นการ cross จักรวาลกันระหว่าง Final Fantasy แล้วก็จักรวาลดิสนีย์ ปกติเกมการดีไซน์ระบบ gameplay เนื้อเรื่องทุกอย่างทุกชื่อทุกคำพูด ล้วนมีลิขสิทธิ์ และมันเป็นกำแพงขนาดใหญ่ที่ทำให้เกมต้องดำเนินไปในจักรวาลของตัวเอง และไม่ไปยุ่งไม่ไปปะปนกับเรื่องอื่นๆ แต่ถ้าเกิดมีการ cooperation กันเกิดขึ้น นั่นก็จะเป็นกลิ่นใหม่ที่สร้างความแตกต่างออกจากขนบธรรมเนียมเดิมในการทำเกม ให้ผู้เล่นที่มีความชอบต่างกัน จากค่ายที่ต่างกัน เปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ จากอีกด้าน ถ้ายกตัวอย่างหนังก็คงจะเป็น Ready Player One ที่นำตัวละครจากจักรวาลต่างๆ จากในเกมการ์ตูน หนัง นิยาย ที่อยู่ใน pop culture ในทุกยุคทุกสมัย ใครที่รู้จักตัวละครทั้งหมดในเรื่องนี้ คุณคงจะต้องเป็น geek มือฉมังอย่างแน่นอน แต่ผมเชื่อได้ว่า 90% ไม่มีทางรู้จักตัวละครทั้งหมดในเรื่องนี้แน่นอน แล้วเกินครึ่งก็รู้จักไม่ถึงครึ่งหนึ่งของตัวละครทั้งหมดนี้ด้วย นั่นทำให้เรามีโอกาสได้เปิดประสบการณ์ได้รับรู้ feeling จากโลกจักรวาลอื่นๆ บางทีคุณอาจจะไม่ได้เล่นเกม Halo แต่คุณเจอตัวละคร Halo โผล่มา หรือเจอตัวละคร Overwatch หรือ Mortal Kombat มาร่วมรบกัน ทั้งๆที่คุณไม่ใช่คนที่เล่นเกมทั้งหมดนี้ มันก็ยังทำให้คุณได้รับรู้การมีอยู่ การดีไซน์ และอื่นๆ ที่ผู้กำกับอยากจะเสนอออกมาให้คุณได้รู้สึกร่วมกัน ก็ประมาณนั้นแหละครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันคลิปเกม Kingdom Hearts นี่ ไม่ใช่ Ready Player One เราออกทะเลมาไกลเกินไปแล้วกลับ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  จริงๆ ก็แทบไม่เหลืออะไรให้พูดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำได้แค่รอว่า Kingdom Hearts 4 จะมีข่าวดีออกมาวันไหน ส่วนใครที่จำภาคเก่าๆไม่ได้แล้ว ก็มีหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PC ก็จะเป็นฝั่งของ Epic Store ซึ่งก็น่าจะมีเกือบครบทุกภาคแล้ว แถมยังอัปเกรดในส่วนของกราฟิกให้มาในรูปแบบของ HD ด้วย ส่วนบนคอนโซลเครื่องเก่าๆ บอกตรงๆว่าแผ่นตอนนี้ค่อนข้างที่จะหายากแล้ว จะหาเล่นก็คงจะต้องเป็นดิจิตอลดาวน์โหลดแบบ All in One บน PlayStation Store ที่เล่นได้บน PlayStation 4 ขึ้นไป ส่วนแบบแผ่นก็ต้องหาตามร้านเลยครับ น่าจะมีประปรายอยู่บ้าง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวเกมสั้นมันต้องพูด EP นี้ในส่วนของเกม Kingdom Hearts เพื่อนๆที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel เกมได้ไงกันด้วยนะครับ เพื่อนๆอยากให้หยิบเกมไหนมาเล่าให้ฟังกันอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วเจอกันครับผม